สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ค่ะเราจะมาเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆคะทราบไหมคะว่าวันนี้เนี่ยตรงกับวันอะไร วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และก็พ.ศ. อะไรคะ ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะตรงกับวันศุกร์ที่ 11 ค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะ พ.ศ. 2564 นั่นเองค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมวันนี้เนี่ยจู่ๆครูโบถึงมาถามวันที่ ปกติไม่เห็นถามเลย วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนที่เรื่องเกี่ยวกับวันเดือนปีกันนั่นเองค่ะ มีใครสามารถบอกครูโบได้บ้างไหมคะว่า จากคำใบ้ที่ครูโบให้ไปเนี่ย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปฏิทินกันนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ย เด็กๆคนไหนจำวันเกิดของตัวเองได้บ้างหรือเปล่าคะ จำได้ไหมคะว่าวันเกิดของเราเนี่ยมันตรงกับวันอะไร หรือตรงกับวันที่เท่าไหร่ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ครูโบจำของตัวเองได้นะคะ ครูโบเนี่ยเกิดวันอาทิตย์ที่ 5 ค่ะ พฤศจิกายน พ.ศ. 2538 นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ ปี 2564 วันเกิดของครูโบจะตรงกับวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมครูโบถึงรู้ล่ะ ว่าวันเกิดของครูโบในปีนี้เนี่ยจะตรงกับวันศุกร์ ใช่แล้วค่ะ ครูโบแอบไปเปิดปฏิทินมานั่นเองค่ะ ซึ่งปฏิทินนะคะจะประกอบไปด้วยตัวปอปลา ตอปะตัก สระอิ ทอทหาร สระอิ นอหนูค่ะ อ่านว่าปฏิทินนั่นเองค่ะ คือปฏิทินเอาไว้ทำไมคะ เอาไว้เป็นเครื่องมือสำหรับดูวันเดือนปีนั่นเองค่ะ และปฏิทินนะคะ มีอยู่ 3 ประเภท 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบหลักๆ แบบที่ 1 คือแบบตั้งโต๊ะ แบบที่ 2 แบบแขวน และแบบที่ 3 คือแบบพกพานั่นเองค่ะ ครูโบบอกไปแล้วว่าปฏิทินเนี่ยเอาไว้เป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลาที่ระบุเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน เป็นปี แล้วก็เอาไว้แสดงให้เราเห็นถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ในอดีต ในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตนั่นเองค่ะ วันนี้ครูโบมีคลิปเพลงนะคะ มาให้เด็กๆได้ฟังได้ชมกันนั่นเองค่ะ เป็นเพลงที่มีชื่อว่า 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าเมื่อเด็กๆดูจบแล้วเนี่ย ครูโบจะมีคำถามมาถามเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมเพลง 1 ปีมี 12 เดือนกันได้เลยค่ะ
1 ปีมี 12 เดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมี 31 วัน เช่น มกราคม เช่น มีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยน จะมีเพียง 30 วัน เช่น เมษายน เช่น มิถุนายน มีอีกหนึ่งเดือนพิเศษ ชื่อเดือนกุมภาพันธ์ มี 28 หรือ 29 วัน 1 ปีมี 12 เดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ
จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปเพลง 1 ปีมี 12 เดือนค่ะ เป็นยังไงคะ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆร้องตามกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเข้าช่วงคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงคำถามชวนคิดนั่นเองค่ะ จากการที่เด็กๆได้รับชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับปฏิทินบ้าง เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของปฏิทินกันก่อนนะคะ มองกว้างๆเลย ตามที่เพลงบอกเลยค่ะ 1 ปีจะมี 12 เดือนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ย ปฏิทินเนี่ยในหนึ่งหน้าเขาบอกอะไรกับเราได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูไล่ไปทีละข้อนะคะ จากที่ครูบัวบอกมาทำมาให้เนี่ย จะสามารถบอกได้ 6 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ 1 ค่ะ คือปฏิทินสามารถบอกวันเราได้ ข้อ 2 คือบอกวันที่เราได้ ข้อ 3 คือบอกเดือนเราได้ ข้อ 4 คือบอกปีศักราชเราได้ ข้อ 5 คือบอกได้ว่าข้างขึ้นหรือข้างแรม ข้อ 6 คือบอกได้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอะไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกเข้าไปแต่ละหัวข้ออีกนะคะ ไปเริ่มที่หัวข้อแรกเลยค่ะ หัวข้อที่ 1 ค่ะ บอกชื่อวันได้ ในปฏิทินนะคะ จะกำหนดวันเป็นทั้งหมด 7 วันด้วยกันค่ะ เริ่มที่วันแรกคือวันอาทิตย์ เห็นไหมคะ สีแดงที่อยู่ริมสุด แล้วต่อด้วยวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และจบด้วยเสาร์นั่นเองค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่ 2 ปฏิทินสามารถบอกวันที่ได้ ในปฏิทินนะคะ จะระบุวันที่เป็นตัวเลขค่ะ แต่ในแต่ละปฏิทินเนาะ จะแตกต่างกันออกไป ปฏิทินนี้อาจจะระบุเป็นเลขไทย หรือปฏิทินนี้จะระบุเป็นเลขอาราบิกนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ย วันที่เนี่ยมีเท่ากันหรือเปล่า เฉลยค่ะ ใน 1 ปีมี 12 เดือน และใน 12 เดือนนี้นะคะ เขาไม่ได้มีวันที่ที่เท่ากันเลยนะคะ จะมีอยู่ 7 เดือนค่ะ 7 เดือนที่จะมีอยู่ทั้งหมด 31 วัน เทคนิคการจำ 7 เดือนง่ายๆ นั่นก็คือเดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม จะมีทั้งหมด 31 วันค่ะ นั่นก็คือ มกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม แล้วก็ธันวาคมนั่นเองค่ะ ส่วนเดือนที่มี 30 วันนะคะ จะมีอยู่ 4 วันด้วยกันค่ะ จำง่ายๆ คือลงท้ายด้วยยนนะคะ มีเมษายน มิถุนายน กันยายน แล้วก็พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็จะมีอยู่ 1 เดือนนะคะ ที่มีอยู่ทั้งหมด 28 วันหรือ 29 วันค่ะ นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ในปฏิทินยังสามารถบอกปีศักราชของเราได้ด้วย ปีศักราชก็คืออายุเวลาซึ่งกำหนดขึ้นเป็นทางการเรียงลำดับกันเป็นปีๆ นะคะ อย่างเช่น ปีนี้ปีศักราชคือ 2564 ใช่ไหมคะ ในปีหน้าก็จะเป็น 2565 ปีถัดไปก็จะเป็นปี 2566 นั่นเองค่ะ และปฏิทินค่ะ ยังบอกเราได้ด้วยว่าเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรม ข้างขึ้นข้างแรมมีไว้เพื่อกำหนดค่ะ ให้ทราบว่าในแต่ละวันเนี่ยตรงกับวันกี่ค่ำแล้วก็แรมกี่ค่ำนะคะ ซึ่งวันไหนที่ตรงกับวันแรมเนี่ยท้องฟ้าจะมืดนะคะ แต่ถ้าวันไหนตรงกับวันข้างขึ้น ท้องฟ้าก็จะสว่าง ดวงจันทร์ก็จะสว่างนั่นเองค่ะ อย่างเช่น วันลอยกระทงนะคะ ที่ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำนั่นเองค่ะ พระจันทร์ก็จะเต็มวงสวย ท้องฟ้าก็จะสว่างนั่นเองค่ะ และปฏิทินยังสามารถบอกวันสำคัญได้ด้วย วันสำคัญก็คืออย่างเช่นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ วันสำคัญที่มีในเดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือวันที่ 26 ค่ะ วันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ช่วยกันทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าในปฏิทินเนี่ย ในหนึ่งหน้าเนี่ยเขาบอกอะไรกับเราได้บ้าง 1. บอกวัน 2. บอกวันที่ 3. บอกเดือน 4. บอกปีศักราช 5. บอกข้างขึ้นข้างแรม และ 6. บอกวันสำคัญนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ครูโบมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของปฏิทินของเราค่ะคำชี้แจงคือให้เด็กๆนะคะนำชื่อเดือนไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ แต่เวลาที่เด็กๆทำเด็กๆทำลงในสมุดวิชาสังคมนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยทำลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบ่งสมุดออกเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะทำลงในสมุดวิชาสังคมได้เลยเนาะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้ครูโบในไลน์นะคะ ครูโบเนี่ยจะได้ตรวจแล้วก็เช็คคะแนนให้เด็กๆได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปช่วยกันสรุปบทเรียนเลยเนาะ บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเราเรียนเรื่องปฏิทินนั่นเองค่ะ ปฏิทินเอาไว้ทำไมคะ เอาไว้เป็นเครื่องมือบอกวันเดือนปีนั่นเอง ซึ่งมีหลักๆอยู่ 3 รูปแบบ ก็คือแบบตั้งโต๊ะ แบบแขวน แล้วก็แบบพกพานั่นเองค่ะ ในปฏิทินนะคะมีส่วนประกอบก็คือ ชื่อวัน วันที่ เดือน ปีศักราช ข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็วันสำคัญนั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อวันเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 วันเนาะ ก็คือเริ่มจากวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ วันที่ก็จะบอกเป็นตัวเลขเนาะ แล้วแต่ปฏิทินบริษัทต่างๆ ว่าจะเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกนะคะ แล้วก็บอกเดือน เดือนมีทั้งหมด 12 เดือน จะมีอยู่ 7 เดือนที่มี 31 วัน มีอยู่ 4 เดือน ที่ทำไมคะ เป็น 30 วัน แล้วก็มีอยู่ 1 เดือนที่มี 28 หรือ 29 วันนั่นเอง แล้วก็ยังบอกปีศักราชได้อีกด้วย แล้วก็ยังบอกข้างขึ้นข้างแรมให้เราอีกด้วย ข้างขึ้นพระจันทร์จะสว่าง ข้างแรมพระจันทร์จะมืด แล้วก็บอกวันสำคัญให้เราได้ทราบด้วยว่าในอดีต ในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ ก็จบแล้วค่ะ เรื่องปฏิทินหรรษาของเรา ครูโบหวังว่าเมื่อเด็กๆเรียนกับครูโบในคลิปนี้จบแล้วเนี่ย เด็กๆจะสามารถดูปฏิทินได้อย่างถูกต้องนะคะ ยังไงก็ครูโบฝากให้เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูโบมอบหมายให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิชาหน้าค่ะ ครูโบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ